สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาขายมาปล่อยสกุชี่กันนะคะ เป็นสกุชี่มือสองแต่สภาพก็ยังโอเคอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวไปเริ่มที่ของไม่แท้นะคะที่สนใจให้ทักมา ID Line นี้นะคะ นี่ ID Line นี้เลยนะคะ ให้ทักมาค่ะ สำหรับใครที่สนใจชิ้นไหนนะคะ ก็ให้แคปภาพ ของที่จะเอามานะคะ แล้วก็ส่งมาในไลน์ค่ะ แล้วก็ไม่สั่งเล่นนะคะ สั่งแล้วโอนด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะของแม่แท้ก่อน ก็จะเริ่มเป็นตัวเซ็ต200 บาทนะคะ นี่ค่ะ ก็ใหญ่มากเลยนะคะ นี่เทียบกับมือเรานะคะ ใหญ่มาก มีหลายชิ้นมากเลยนะคะเซ็ตละ200 บาทถือว่าคุ้มมากๆเลย มีทั้งมือหนึ่งแล้วก็มีมือสองนะคะ แต่ว่ามีมือสองที่สภาพยังดีอยู่ด้วยค่ะ นี่นะคะ ก็จะมีตัวนี้ค่ะ อันนี้สภาพดีมากเลยนะคะ เป็นที่ติดตู้เย็นได้ด้วยนะคะ เอ๊ะ รู้สึกแม่เหล็กมันหายที่จริงมันเป็นที่ติดตู้เย็นได้นะคะ แต่นี้แม่เหล็กมันหายค่ะ นี่นิ่มนะคะ นิ่มๆแต่ไม่ slow แล้วก็สวยมากด้วยนะคะ งานดีอยู่ นิ่มๆนะคะ นิ่มมากด้วย แค่ซื้อมา 8-9 บาทเลยนะคะ อันนี้ แล้วก็มีเป็นตัวกูเดทามะนะคะ มี tag ค่ะ อันนี้ใส่ในซิปล็อกให้นะคะ นุ่ม slow ค่ะ มีกลิ่นด้วยนะคะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นกูเดทามะค่ะ bun กูเดทามะ นี่ อันนี้นะคะตำหนิก็มีตรงนี้รอยแตกนะคะ แล้วก็เลอะเลอะนิดนึง มีแบบเลอะนิดนึงซะมากกว่านะคะเนี่ยมีตำหนิแค่นี้แหละค่ะ นุ่ม slow นะคะ แล้วก็มีเป็น โดนัทคุมะนะคะอันนี้นุ่ม slow มาก มี tag ด้วยนะคะ นี่นะคะ tag แล้วก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ เป็นซาลาเปานะคะ มีไส้ด้วยค่ะ สีน้ำตาลค่ะ อันนี้ไม่มีตำหนินะคะ แต่นุ่ม slow แล้วก็อันนี้นะคะ เป็น bun ค่ะ มีตำหนิตรงตานะคะ นิดนึงรอยแตก อันนี้ก็นุ่มนะคะ นุ่ม slow นิดนึง แล้วก็นี่เป็น bun นะคะ จะมีรอยแตกที่หน้านิดนึง รอยแตกนิดนึงนะคะ มีถุงให้ อันนี้รอยเลอะจากถุงนะคะ ไม่ได้สกุชี่ไม่ได้เลอะนะคะ แต่เลอะแค่ถุง นี่นะคะ นุ่ม slow นุ่ม slow มากเลยนะคะ ก็จะมีเป็นตัวนี้ค่ะ เราไม่แน่ใจนะคะว่ามันคืออะไร แต่มันนุ่ม slow ค่ะ แล้วก็มีเป็นกล้วยด้วยนะคะ แต่กล้วยนี้ก็จะมีรอยแตกอยู่นิดนึงไม่โฟกัส นี่ค่ะ เป็นรอยแตกนะคะ รอยแคะค่ะ นี่ แล้วก็แต่ว่าตัวนี้นุ่ม slow นะคะ นุ่ม slow มากเลยค่ะ ชิ้นประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีเป็นเกี๊ยวซ่าด้วยค่ะ เกี๊ยวซ่านี่นุ่มมาก slow ด้วยนะคะ แล้วก็มีเป็น คัพเค้กคาปินะคะ อันนี้ก็นุ่ม slow ค่ะ บีบแบบฟินมากเลยนะคะ อันนี้มีบอเชแล้วก็มี tag ด้วยนะคะ มีตัวไหนอีก ตัวนี้นะคะเป็นเขาเรียกว่า bun อะไรอะ bun จะไม่ได้ <laughs> จำชื่อไม่ได้นะคะ สีชมพูค่ะ นุ่ม slow มาก มีตำหนินะคะ ก็แบบรอยแตกที่หน้านิดนึง แล้วข้างหลังไม่มีนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะเป็นพีชจัมโบ้ นะคะ ใหญ่ประมาณมือเราค่ะ แต่ว่าในตำหนิเยอะอยู่นะคะ มีตำหนิตรงนี้ ตำหนิเกือบทั้งตัวนะคะ หรือทั้งตัวก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นรอยแบบ มันแตกเข้าไปอะค่ะ มันขาดนะคะ แต่ว่าตัวนี้มันนุ่มสโลว์มากเลย มีนะคะ นุ่มสโลว์มาก นุ่มมากนะคะ นุ่มสโลว์ มีตัวไหนอีกที่เรายังไม่ได้รีวิว แป๊บนึงนะคะ น่าจะหมดแล้วค่ะ มันมีทั้งหมดกี่ชิ้นเดี๋ยวมานับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 15 ชิ้นนะคะ ได้เยอะขนาดนี้ 200 บาทถือว่าคุ้มมากเลยนะคะ ส่วนใหญ่เป็นของแบบสภาพดีนะคะ โทษทีนะคะ พอดี ลืมไปว่ามีซาลาเปาตัวนี้ด้วยนะคะ เป็นไส้สีชมพูค่ะ อันนี้ก็ใหม่มากๆนะคะ แทบไม่เคยบีบเลยค่ะ นุ่มสโลมาก นี่นะคะ มีทั้งหมด 15 ชิ้นค่ะ เซตนี้ 200 บาทเท่านั้นนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นของมือสองที่สภาพดีนะคะ เป็นแบบพวกบัตรมินินะคะ จะเป็นพวกโมนิโมนิค่ะ อย่างนี้นะคะ เป็นโมนิโมนิรูปแกะค่ะ อันนี้นะคะที่เห็นว่ามันใสๆ แต่ว่าเวลามันโดนแดดนะคะ มันจะเป็นสีชมพูค่ะ อันนี้ตัวนี้นะคะจะเป็นสีชมพู เปลี่ยนสีแล้วเป็นสีชมพูนะคะ ยืดได้นะคะ แล้วก็เนื้อแน่นนะคะ นี้เนื้อไม่มันด้วยนะคะ ไม่มัน มันนิ่มๆนะคะ ตัวละ 20 ทุกตัวเลยนะคะ ตรงนี้ตัวละ 20 บาทค่ะ สภาพยังดีนะคะ มีเป็นเป็ดนะคะ แล้วไม่แน่ใจว่ามันเป็นเป็ดหรือไก่นะคะ เนี่ยแต่มันน่ารักนะคะ นี่ ทำความสะอาดง่ายด้วยนะคะ โมนิโมนิเนี่ยเลอะแล้วก็แบบปัดๆออกไปหน่อยนะคะ เนี่ยหายไปแล้ว อันนี้นะคะ ตัวนุ่มๆอ้วนมากค่ะ แล้วมันบีบมันดี นี่นะคะอ้วนๆโดนแดดก็เปลี่ยนสีเป็นสีชมพูนะคะ มีถุงให้อยู่นะคะในนี้ แล้วก็จะมีเป็นตัวกระต่ายด้วยนะคะ แต่กระต่ายตัวนี้ไม่เปลี่ยนสีค่ะ เดี๋ยวออกมาให้ดู นี่นะคะ กระต่ายนี้นะคะ จะเป็นตัวแบบกลมๆอ้วนๆนะคะ หาที่เปิดไม่เจอ นี่ตรงนี้นะคะ อุ้ย เมื่อกี้หูยืดมากเลยนะคะ เนี่ยตัวนี้มันจะกลมๆแล้วมันน่ารักมากเลยนะคะ เนี่ยมันอ้วนนะ มีหางด้วยนะคะแล้วหูก็ยืดได้ ยืดได้ทั้งตัวนะคะ คือมันนิ่ม ตัวนี้เปลี่ยนสีไม่ได้นะคะ แต่น่ารักมาก กระต่ายสีเหลืองนะคะ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งเป็นโมนิโมนินะคะ ลูก แมวน้ำค่ะ เป็นแมวน้ำอุ๋งอุ๋งนะคะ เดี๋ยวขอหาที่เปิดแป๊บ หาที่เปิดไม่เจอ นี่นะคะ ตัวนี้ก็เปลี่ยนสีไม่ได้ค่ะ เป็นตัวสีขาว ตัวนี้ยืดได้เยอะมากเลยอะ แล้วก็ตัวนิ่มนะคะ นิ่มมาก นี่หน้าตาน่ารักนะคะ ตัวนี้เปลี่ยนสีไม่ได้ค่ะ ตัวที่สีใสๆนะคะ จะเปลี่ยนได้เดี๋ยวไปให้ดูกันนะคะว่ามันเปลี่ยนสีได้ นี่นะคะ ถ้ามันโดนแดดเยอะกว่านี้สีมันก็จะเปลี่ยนมากกว่านี้อีกนะคะ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นสีชมพูค่ะ ยังไม่เปลี่ยนสีนะคะ เดี๋ยวเราจะรอดูกันค่ะเมื่อไหร่มันจะเปลี่ยนนะคะอย่างตัวนี้เปลี่ยนเป็นสีชมพูแป๊ดแล้ว เริ่มเปลี่ยนนิดนึงแล้วนะคะ อันนี้แดดมันยังไม่ค่อยร้อนนะคะ มันเลย เปลี่ยนช้านะคะ ตัวนี้เปลี่ยนแล้ เดี๋ยวพาไปอีกแป๊บนึงนะคะ รอหน่อย เปรียบเทียบค่ะ นี่เปลี่ยนสีแล้ว อันนี้ยังไม่เปลี่ยนนะคะ นี่นะคะตัวละ 20 บาทเท่านั้นนะคะ ทุกตัวตัวละ 20 บาทค่ะ มานะคะก็ถึงกับของแท้กันบ้างค่ะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะ เป็นของ I Heart Cafe นะคะ เป็นแบรนด์ของ I Heart Cafe ค่ะ เป็นของแท้นะคะ อันนี้เป็นไอติม rainbow นะคะ คือน่ารักมาก แล้วก็นี่เป็นแพ็กเกจเขานะคะ แพ็กเกจจะยับนิดนึงนะคะ แล้วขออนุญาตแกะออกมาบีบให้ดูนะคะ นี่มีลายเส้นอยู่นะคะ I Heart Cafe ค่ะ ปี 2016 นะคะ นี่ soft cream นะคะ นี่เป็น rainbow สีสวยมาก นุ่มมากนะคะ นุ่ม slow บีบฟินมากนะคะ นุ่ม slow มาก มีกลิ่นด้วยนะคะ กลิ่นหอมๆ กลิ่นขนมปังค่ะ ชิ้นละ 100 บาทเท่านั้นนะคะ ต่อมานะคะ เป็นกล้วยอีลิกนะคะ สีเหลืองค่ะ ของอีลิกนะคะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นมีคนมาขายแล้วนะคะ มีกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็นุ่ม slow มากๆค่ะ แล้วขออนุญาตแกะออกมาให้ดูนะคะ แพ็กเกจยังดีอยู่เลย คือสภาพใหม่มาก เนี่ยนะคะ แพ็กเกจแบบแทบเหมือนไม่เคยบีบนะคะ ตรงนี้นะคะ ตัวกล้วยไม่มีตำหนินะคะ มีแค่ตำหนิตรงนี้เป็นตำหนิจากโรงงานนะคะ นี่นุ่มมาก นุ่ม slow มาก กลิ่นหอมด้วยนะคะ ของอีลิกค่ะ ชิ้นละ 70 บาทนะคะอีลิกนะคะ สภาพแพ็กเกจก็ยังเนี้ยบอยู่นะคะ แล้วก็สามารถปิดได้ด้วยค่ะ เป็นของอีลิกนะคะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีคนขายแล้ว อันนี้เป็นแครอทค่ะ แกะออกมาแป๊บนึงนะคะ รู้สึกว่าตัวนี้น่าจะไม่มีตำหนินะคะ อ๋อ มีอยู่นิดนึง ตรงโคนนะคะ ตรงโคน ตรงนี้นะคะ มีนิดนึง มีแค่น่าจะมีแค่จุดเดียวนะคะ ก็ไม่โฟกัสนะ นี่ค่ะ มันจะมีรอยแครอทแบบสวยมากนะคะ นุ่ม slow มาก ตัวนี้มีฟินมากนะคะ มันออกจากมุกนิดนึงด้วยนะคะ ไม่รู้ทำไม <laughs> ชิ้นละ 70 บาท ต่อมานะคะ เป็นพีชอีลิกนะคะ เนี่ยของอีลิก อันนี้แพ็กเกจนะคะ แพ็กเกจสภาพดีมาก แล้วก็มีball chain อยู่ครบนะคะ อันนี้เป็นพีชนะคะ มันจะมุกๆด้วย เนื้อนุ่ม slow มากนะคะ นุ่มมาก ยังไม่คืนตัวเลยนะคะ ยัง slow อยู่เลยเนี่ยนุ่มมากเลยนะคะ นุ่ม slow มีกลิ่นด้วยนะคะ กลิ่นหอมๆค่ะ น่าจะเป็นกลิ่นพีชนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่รู้ว่า slow มากแล้วก็กลิ่นหอมมาก ชิ้นละ 100 บาทเท่านั้นนะคะโอของลูซิโอนะคะ นี่มี tag อยู่นะคะ แล้วก็มีตำหนิเป็นรอย crack นะคะ เนื่องจากความเก่าค่ะ นี่นะคะ มีรอยแตกตรงนี้ด้วยนะคะ นี่อันนี้ rare แล้วนะคะ ไม่ค่อยเห็นมีคนขายแล้วนะคะ มัน rare แล้วค่ะ ชิ้นละ 50 บาทนะคะ สภาพดีมากค่ะ สภาพนางฟ้า ซื้อไปถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ 50บาท
ต่อมานะคะเป็นแยมโลของ Cafe DN นะคะ มีสติกเกอร์อยู่ตรงนี้นะคะ นี่ ball chain สีทองค่ะ แล้วก็มีลายเส้นนะคะ เนื้อนุ่ม slow นะคะนี่ นุ่ม slow ม ก เนื้อดีมากนะคะ Cafe The End จะแบบเนื้อแน่นนุ่ม slow นะคะ นุ่ม slow มากๆนะคะ แล้วก็จะมีตำหนิเป็นรอย crack ตรงนี้นิดนึงนะคะ แค่นิดนึง ตรงนี้ไม่ใช่ตำหนินะคะ มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว แต่ตรงนี้เป็นรอย crack นะคะ ราคา 100 บาทนะคะ ถูกมากๆเลยค่ะ สภาพดีมาก
ต่อมานะคะเป็นไอติมของอะไรสักอย่างนะคะอ๋อของเกยหวูค่ะ เป็นไอติมนะคะ มี tag อยู่ค่ะ ball chain ด้วยนะคะ นี่อันนี้เป็น tag นะคะ แล้วก็สติกเกอร์เขาสีน้ำตาลนะคะ เป็นโคนก็มันนุ่ม slow นิดนึงนะคะ มัน slow นิดนึง แต่ว่ามันเล็กๆแล้วก็น่ารักด้วยนะคะ นี่ ชิ้นละ50 บาทเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป็นสีฟ้าแล้วก็ชมพูค่ะ ตัวนี้นะคะ นุ่ม slow นิดนึงนะคะ ที่จริงมันไม่ slow นะคะ มัน slow แค่นิดเดียว นี่นะคะชิ้นละ50 บาทค่ะ เล็กๆ น่ารักดี ต่อมาก็เป็นสตรอเบอรี่ของไอบูนะคะ อันนี้แพ็กเกจยับหน่อยนะคะ แล้วก็มีรอย crack อยู่ตรงใบนะคะ ตรงนี้ เป็นรอย crack นะคะ ตามความเก่าด้วยนี้มัน rare แล้วนะคะ แล้วของไอบลูมค่ะ ตอนที่เราซื้อมานะคะเราซื้อมา890 บาทนะคะ แต่ว่าปล่อยแค่400 บาทค่ะ ครึ่งราคาเลยนะคะ ส่วนตรงตัวสตรอเบอรี่นี่ไม่มีตำหนินะคะ ถือว่าถูกมากๆ เนื้อแน่นนุ่ม slow ค่ะ หอมกลิ่นสตรอเบอรี่มากนะคะ แพ็กเกจค่ะ ใหญ่มาก ใหญ่เท่ามือเราเลยนะคะ บีบแล้วแบบเต็มไม้เต็มมือค่ะ ชิ้นละ400 บาทค่ะ มานะคะเป็นโลมาของ Made in Japan นะคะ นี่ร้าน Made in Japan ค่ะ แพ็กเกจเขานะคะน่ารักมาก อันนี้เป็นตัวผู้ชายนะคะ ตัวสีฟ้า อันนี้ไม่มีตำหนิค่ะ แต่ว่า ball chain ที่เสียบตรงนี้นะคะ มันหายไป แต่มันก็ยังน่ารักอยู่นะคะเนี่ยบีบแล้วแบบ slow มาก เนื้อหอมกลิ่นบลูเบอร์รี่นะคะเอ๊ะเนื้อหอม มีแต่กลิ่นหอม นุ่ม slow มาก ตรงหางก็ยัง slow นะคะ เนื้อดีมาก บีบแล้วฟินนะคะ ชิ้นละ400 บาทค่ะ มานะคะเป็น Royal Soft นะคะ เป็นขนมปังค่ะ ของ iBlue เหมือนกันนะคะ มี ball chain ยังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลยนะคะ ใหม่มาก แล้วแพ็กเกจเนียบมากนะคะ ดูไม่มีความยับเลย เนียบมากนะคะ นี่ น่าจะมีลายเส้น iBloom อยู่หรือเปล่า รู้สึกอันนี้ไม่น่าจะมีลายเส้นนะคะ แต่ว่ากลิ่นหอมมาก หอมกลิ่นองุ่นนะคะ เนี่ยเนื้อมันแบบนุ่ม slow นุ่ม slow มากนะคะ บีบแล้วมันแบบนี่ดีอะเนื้อนุ่ม slow นะคะ อันนี้ชิ้นละ 350 บาทค่ะ คุ้มมากๆเลยนะคะเนี่ย ทองของคีบุนะคะ เป็น pumpkin ค่ะ อันนี้เป็นสีส้มนะคะ ดูก่อนว่ามีตำหนิหรือเปล่า ตัวนี้ไม่มีตำหนินะคะ มีลายเส้นคิบุค่ะ ไม่มีตำหนิแล้วก็แพ็กเกจจะยับนิดนึงนะคะ แต่มันก็ยังเนียบอยู่ แพ็กเกจปิดไม่ได้แล้วนะคะ แต่ว่าสามารถ เอ้ยมันยังพอมีกาวอยู่นะคะ น่าจะปิดได้แหละ นี่นะคะแพ็กเกจมันยับนิดนึง แต่ว่ามันไม่ได้ยับแบบสภาพไม่ดีนะคะ นี่เนื้อนุ่มแน่น slow มากค่ะ มีกลิ่นหอมเหมือนกันนะคะ คิวเขาก็มีกลิ่นหอมค่ะ อันนี้เนื้อดีนะคะ เนื้อดีมาก นุ่ม slow ค่ะนะคะชิ้นละ200 บาทเท่านั้นค่ะ มานะคะจะเป็นเค้กอีลิกนะคะ นี่เป็นป้ายของอีลิก ปุ๊บป้ายอีลิกนะคะ ข้างใต้ก็จะมีเขียน next อีลิกนะคะ นี่มีโบสีเหลืองด้วยนะคะ แล้วก็บาเชนสีทอง อันนี้นุ่ม slow แล้ว เอ้ยไม่ใช่ อันนี้ rare แล้วนะคะ น่าจะ rare อยู่แล้วไม่แน่ใจนะคะ แต่คิดว่า rare ก็คือแบบเนื้อมันนุ่ม slow หอมกลิ่นแบบ น่าจะเป็นกลิ่นเค้กนะคะ คือมันหอมมาก ดูจากข้างนอกนะคะ นุ่ม slow มาก เดี๋ยวจะแกะออกมาให้ดูเป็นแผ่นรองของเขานะคะ ตรงนี้มันยับนิดนึงนะคะ เนื่องจากโรงงานเขาตอนที่เขาส่งมา มันก็กลายเป็นแบบนี้แล้วนะคะ เนี่ยมันจะแบบเงาๆนะคะ เอ้ยมันมีเสียงด้วย นี่ อันนี้แบบไม่มีตำหนินะคะ ถ้าจะไม่เห็นเดี๋ยวดูให้ ตรงขอบไม่มีตำหนินะคะ ตัวสตรอเบอรี่ อันนี้ตำหนิ แต่ตรงเนี้ยจากโรงงานนะคะ เป็นเหมือนเขาพ่นสีไม่ดี อันนี้ก็มีตำหนิ มีตำหนิแค่นี้นิดนึงนะคะ นิดมาก นุ่ม slow มากนะคะ นี่กว่าจะขึ้นนะคะ หอมกลิ่น น่าจะกลิ่นวานิลาหรือเปล่า น่าจะวานิลานะคะ มีแผ่นด้วยนะคะนี่ ชิ้นละ100 บาทค่ะ สภาพดีนะคะ
ค่ะแล้วก็ปล่อยสกุชชี่ไปหมดทุกอันแล้วนะคะ ก็รวมทั้งของแท้แล้วก็ของไม่แท้นะคะ ใครที่สนใจชิ้นไหนนะคะ ก็ให้แคปภาพนั้นมาแล้วก็ทัก ID ไลน์นี้มานะคะ นี่ ID ไลน์นี้เลยนะคะ ทักมาค่ะสำหรับใครสนใจก็ให้ทักมานะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด subscribe ใต้คลิปด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย